ที่เราถ้าเป็นเราอยากได้ให้แต่ให้ความมันให้ได้โปรตีนเนาะได้ได้สารอาหารไปด้วยก็ใส่ป้าไปถุงหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นตัวที่ส่งต้มนตตัวเองก,ก็มาไว้กินถุงหนึ่งนะคะก็เป็นอ่าอากินเป็นของเล่นอาหารบ้างได้เลยเนี่ยนะคะหรว่ก็กินแทนแทนก้าวได้ไหมแต่บางคนก็ถ้าหิวเหงืก็ เราเราไม่ดูสภาพดินก่อนไม่ดูสภาพดินก่อนก็จะเจอว่ามีมีเสี้ยนดินเสี้ยนดินคือเป็นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะอยู่ในดินเราก็สามารถเอาเม็ดไปพอไปปลูกได้เนาะเม็ดไปปลูกไดนะ้ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็อาจจะไม่กินเครอเพียวแบบนี้เราก็อาจจะไปป่าไปถุงหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นตัวที่สมต้มตัวเองก็มาไว้กินถุงหนึ่งนะคะก็เป็น ก็ให้สุกเขาถึงจะกรอบหนเมดตรอมานโดมิตรข้างในของเขาหนามิตข้างในหลังจากเราปลอกเปลือกแล้วก็ให้สุกเขาถึงจะกรอบหนเมดตรอมานโดมิตรข้างในของเขาหนามิตข้างในหลังจากเราปลอกเปลือกแล้วเขาก็จะแบ่งออกเป็นสองซีกแบบนี้แล้วก็จะมีที่ที่เป็นที่จะเป็นหน่อไปปลูกก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ตอนนี้คือเขา เตียวเขให้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะนะเรามากินด้วยกันค่ะมันมัๆม่ดีค่นะเมื่อวานนี้ไปตลาดเราไปได้ถั่วลิ่สงอบเนาะก็นะไปซื้อมาถุงสามถุงห้าสิบบาทเนาะก็แนละ้วก็มาใชนะ้นี้คือเขาอบมาสุกแล้วนะเนอะแล้วก็มาแก้มือนะ่ะ ปอกเปลือกออกแลบบค่อยๆเนาะนนี้ก็จะเป็นมีมีกินอันนี้ได้เลยนี่คือถั่วลิสงอบขั่วอบก็ได้นะคะต้องกว่วออมปองของของต้นถั่วก็ออกดอกเสร็จผสมเกสรเสร็จเขาก็จะฝังลากฝาฝังไอ้ก้านช่วยเหลือเม็ด ถ้าใครจะกินทั้งเปลือกก็ได้หรือไม่ก็กระเทาะออกก็ไม่เป็นไรเราเราไม่ดูสภาพดินก่อนไม่ดูสภาพดินก่อนก็จะเจอว่ามีมีเสี้ยนดินเสี้ยนดินคือเป็นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะอยู่ในดินตามป้องของของต้นถั่วก็ออกดอกเสร็จผสมเกสรเสร็จเขาก็จะฝังลากฝังไอ้ก้านช่วยเนาะ ็จะเป็นมีมีเราเราไม่ดูสภาพดินก่อนไม่ดูสภาพดินก่อนก็จะเจอว่ามีมีเสี้ยนดินเสี้ยนดินคือเป็นเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งเนาะอยู่ในดินถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทําให้สุกแบบนี้เราก็เลือกเอาเมล็ดที่สมบูรณ์ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่วสองเม็ดหมือน่าจะมีสองเม็ดในหนึ่งฝักเข้าไปเนาะนี่ก็จะเป็นมีมีถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทําให้สุกแบบนี้ เเลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ์ใช่ยังนี้จะเป็นถั่วสองเม็ดหรือม่ยัะมีสองเม็ดในหนึ่งฝักเขให้สุกเขาถึงจะปอบะเม็ดเอามาดูเม็ดข้างในของเขาเม็ดข้างในหลังจากเราปอกเบิือกแล้วป้าไปถุงหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นถั่วที่สมตุม่มตัวเองก็เมาไว้กินถุงหนึ่งนะคะก็เป็นอที่เราถ้าเป็นเราอยากได้ให้ แตให้ความมันให้ได้โปรตีนเนาะไ,ได้ได้สารอาหารไปด้วยก็ใส่กิน,นเป็นของเล่นอาหารบ้างได้เลยเนี่ยหรือว่ากาก,กินแยมแทนข้าวได้ไหมแต่บางคนก็น้าเิวเหงือกก็ถั่วก็จะเน่าก็จะไม่อร่อยก็จะขมนะคะขมเราเรียกว่าเป็นเป็นเส้นดินมาเราเคยลูกแล้วถ้าเราไม่ องายังสุกเอ่อยังไม่สุกนะคะเนาะก็เป็นฝักดิบอยู่ดินเนาะที่แกมาเจาะมามาทําลายนะฝักของเ,อเม็ดของถั่วนี้ได้นะถ้าเขามาเจาะกินแล้วก็ตายแล้วเราก็เอาไปปลูกไม่ได้เนะพื่อนๆมากินด้วยกันอาหารที่ชอบประเภทนึ่งนะคะเนาะนะเห็นเป็นไม่ได้ถั่วต้มนะ ถั่วทีสงอบแห้งขั่วแห้งก็ได้คั่วก็ได้ป่ป้าใบถุงหนึ่งนะคะแล้วก็เป็นถั่วที่ส่งต้มตัวเองก็มาไว้กินถงหนึ่งนะคะก็เป็นนะขอบคุณน,นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนขอบคุณที่ไอขอบคุณเพื่นอ,อนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจอ๋อจะลงไปในดินค่ะลงไปในดินแล้วถึงจะได้เป็นเป็นเม็ดมาแบบนี้นะคะ มังก็จะใช้น้ำก็ต้องได้ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้สนัสนุนขอบคุณพี่ไขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจตายแล้ว,ลวเราก็เอาไปปลูกไม่ได้มาเพื่อนเพมากินด้วยกันดินเนาที่แกมาเจมาะมามาทำลายฝักของเ,อเม็ดของถั่วนี้ได้ถ้าเขามาเจาะกินแล้วก็ถ้ง่ายัง ยังไม่สุกนะคะเนาะคือเป็นฝักดิบอยู่กินอันนี้ได้เลยนี่คือถัว่วลิสงอบคั่วอบก็ได้ค่ะต้องนูดทำมากินด้วยกันค่ะมันมันจะเหลือเม็ดเม็ดถ้าใครจะกินทั้งเปลือกก็ได้หรือไม่ก็กระเทาะออกก็ไม่เป็นไร นึงนะคะแล้วก็เป็นตัวที่สงต้มนะตัวเองก็มาไว้กินทุงหนึ่งนะคะก็เป็นนะก็จะแบ่งออกเป็นสองสบแบบนี้แล้วก็จะมีที่ที่เป็นที่จะเป็นหน่อไปปลูกก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะแต่ตอนนี้คือเขาเซิร์ฟเาโขก,กให้ละเอียดก็ไปใส่เป็นน้ําจิ้มนะคะน้องเพืเ่อนเป็นน้ําจิ้มของนะปลาเผาน้ำจิ้มของอะไรก็ได้าตาม อาหารที่ชอบประเภทนึ่งนะคะเนาะเห็นเป็นไม่ได้ถั่วต้มถั่วที่ส่งอบแห้งก่วแห้งก็าน้ั่วก็ได้ะทามากินด้วยกันค่ะมันมันึ่งท่ายังสุกเออยังไม่สุกนะคะเนาะคือเป็นฝักดิบอยู่เราก็สามารถเอาเม็ดไปกอ ไปปลูกได้เนาะเม็ดไปปลูกได้ถ้าเป็นแบบนี้แล้วเราก็อาจจะไม่กินเคี้ยวแบบนี้เราก็อาจจะไปที่เราถ้าเป็นเราอยากได้ให้อยให้ความมันให้ได้โปรตีนเนาะได้ได้สารอาหารไปด้วยวก็ใส่พืชที่มีหัวในดินมีฝักในดินเนาะ,ะจากนั้นก็จะมีแตพวกเสีย้ยนแต่เหลือเม็ดเม็ดถ้าใครจะกินทั้งเปลือกก็ได้หรือไม่ก็กระเทาะออกก็ไม่เป็นไร ที่ชอบประเภทหนึ่งนะคะเนาะนะนะเห็นเป็นไม่ได้ถั่วต้มถั่วที่สงโบแห้งก่วแห้งก็ได้ั่วก็ได้ถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทําให้สุกแบบนี้เราก็เลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ์ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่วสองเม็ดนะยังมีสองเม็ดในหนึ่งฝักของท่ายังสุกเออยังไม่สุกนะคะเนาะคือเป็นฝักดิบอยู่ถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทําให้สุกแบบนี้ เขาเลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ์ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่วสองเม็ดเหมนกันะมีสองเม็ดในหนึ่งฝักเนากินะเ,เป็นของเล่นอาหารบ้างได้เลยเนี่ยค่ะแล้วเขากินแคนแคนข้าวได้ไหมแต่บางคนก็ถ้าหิวๆก็พืชที่มีหัวในดินมีฝักในดินเนาะจากนั้นก็จะมีนะพวกเส้นม,มีฝักอยู่ใต้ดินจะมีฝักอยู่ใต้ดินโด,โดยเขาจะออกดอกอยู่บนดิน จะออกดอกบนดินตามข้อมากินด้วยกันค่ะอร่อยค่ะมันมันค่ะมันมันเค็มมันมันอร่อยมากินด้วยกันค่ะถ้าอย่างไงก็หอดนันลงไปในดินค่ะลงไปในดินแล้วต้งจะได้เป็นเป็นเม็ดมาแบบนี้นะต้ก็จะใช้น้าก็ต้องได้ถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทำให้โศกแบบนี้แล้วก็เลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่วสองเม็ดหรือนมายังมีสองเม็ดในหนึ่งฝนะักเนาะขอบคุณนะคะขอบคุณผูนะ้สนัสนุนขอบคุณที่ไอนะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ดีนะเมื่อวานนี้ไปตลาดเราไปได้ถั่วที่สงอบเนาะเไปซื้อมาถุงสามถุงห้าสิบบาทนะก็ถ้าเราเอาไปปลูกก็ต้องไม่ทําให้สุกแบบนี้เราก็เลือกเอาเม็ดที่สมบูรณ ถ้าอย่างนี้จะเป็นถั่วสองเมรร็ดเหมือน่าจะมีสองเม็ดในหนึ่งฝักเากินอันนี้ได้เลยน,นี่คือถั่วนี้สงอบคั่วอบ